ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่อุ๊บอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ กับตลาดโต้รุ่งเดี๋ยวกับตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะครับ วันนี้เรามาชมตลาดโต้รุ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นี่ครับร้านแรกโอ้ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยตัวเท่าไหร่เนี่ย
เป็นชุดครับผมไม่เป็นไรครับผมปลามันสดครับมันดิ้นจ้าไม่เป็นไรครับ
ไอ้ล่วงจะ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 ล่วงแล้ว เอ้ยปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาเนียนซีพีครับเป็นขายเป็นชุดครับชุดละ150 เองครับ
โอ้โห ชุดละ 150มีผักน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมครับ
ขายน้ำจิ้มครบหมดเลยครับ
นี่ชุดละ100ไหนชุดเล็กยกขึ้นมาหน่อยยกมาหน่อย
ตัวไหนก็ได้นะครับ
ชุด ยกมาโชว์
ราคาเท่า
ร้านเลยครับ
ส้มตำตีสองครับผม
ขายถึงตี 2โอ้โหขายดีๆมากนะครับ มีน้ำจิ้ม150 บาท กินทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ถูกต้องนะครับ
อันนี้ใครหน้าสวยจังเลยเมียเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับน้องครับผม
น้องสาวไปร้านเดินต่อมาเดินต่อไปนี่มีไก่ตัวกินไก่กับปลาดุก
ครับผม
เราไปทุกตลาดเราก็ต้องเจอสิ่งนี้ยั่วๆนะครับ อร่อยไป เดินตามมาขอบคุณนะครั
ครับขอบคุณคร บขอบัคุณครับ
บ มาเลย โอ้ยร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ยโอ้ย
ขายทุกอย่างครับ
นี่อะไรครับ อะไร
กบครับ
ว้าย อะไรนะกบเอียดเอียดกบนี่อะไรครับ
อันนี้หมูจ้า
กบย่าง
นี่ไก่ด้วยไก่
เหรอไก่
แล้วก็มีปลาเผา
และนี่อะไรปลาอะไรครับ
ปลาแห้งนะครับปลาแห้ง
ปลาแห้งโอ้โห
ดึงขึ้นมาเลยดึงให้หมดเลยครับ
ปลาแห้งเป็นปลาอะไรครับปลาจากแม่น้ำอะไรครับ
ปลาจากแม่น้ำหนองหานครับ
ปลาจากแม่น้ำหนองหานนะครับโอ้โหเอาไปต้มโคล้งเอาไปตำน้ำพริกป่นได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ปลาอะไรครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันโอ้โหปลายุเยอะเลยมาตามมาตามมา
เอามาตอนไหนนี่นะโอ้ย
เพิ่งมาถึงครับลงจากสนามบินแล้วก็มาเลยครับเดี๋ยวไปกกอกกกตูม
จะได้ปกกอกหา
อีกินไหมคะอี ตามมาดูเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตามมาเลยครับมาเลยวันนี้เราได้คุณหนูนาสาวสวยไฮโซรวยน้ำใจรวยเงินมาช่วยกันนะครับ โอ้ร้านนี้ขายอะไรครับไหนครับเมนูอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นปลาราดพริก
ปลาราดพริกนะครับโอเคครับสวัสดีครับโอ้น่ากินมากชุดเท่าไหร่ครับชุดเท่าไหร่
120 บาท
เท่าไหร่ครับ
120 บาท
120 บาทปลาราดพริกโอ้น่ากินมากชื่อร้านอะไรครับ
อันนี้ JPK Food ครับ
JBK Food โอ้โหเลยนี่คือหมูเลยครับกรอบหมูกรอบมาจากไหนครับ
JPK Food ครับ ครับผม
เอาไปทำอะไรกินครับโอ้โห
อันนี้ไป กินได้เลยมีน้ำจิ้ม
โอ้ น่ากินมากๆเลยครับ FC เจ้ากากินไหมหนูนา โอ้ครับได้โอเคขอบคุณมากครับไป ครับเดี๋ยวเดินตลาดกันนะถ่ายกันได้ค่ะ ไม่หนาวเลยกอดสาว ชอบกอดผู้ชายมากกว่า กอดผู้หญิงไม่รู้สึก <laughs> อ๋อนี่อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับว้ายไส้ ถ้าไส้อะไรอะอ้ายดูตาใกล้ๆเร็วเป็นกระสืออ้ายอ้ายนี่คืออะไรครับ ไส้ตาลกินกับอะไรอะ
ไส้ตันนี้ต้องเอาไปลวกแล้วไปยำหรือไปย่าง
หรอพวกกระสือชอบกินใช่ไหม <laughs> โอเคได้ แต่ก็มาตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยครับโอ้ขายถึงตีแรงครับ ขอบคุณค่ะโอ้โหมีหมดเลยนะเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนปิ้งย่างหรือเปล่าใช่ไหม โอ้โหแล้วกินกันอ๋อซื้อไปกินบ้านใช่ไหมกินที่นี่ไม่มี โอเคขายดีๆนะคะขอบคุณครับมาร้านนี้เลยร้านนี้ ร้านนี้ขายอะไรคะเอาสองข้างหน้าเลยสองข้างหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวยสวย ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ร้านขนมเบเกอรี่
ร้านขนมเบเกอรี่นี่คืออะไรคะ
เป็นขนมพาย
ขนมพายโอ้โห ทำจากแป้งพายเลยราคาเท่าไหร่ดูได้หนูนาเท่าไหร่ ชิ้นละ10 บาททุกอย่างขายดีนะครับตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุของเราเปิดกี่โมงครับกี่โมงถึงกี่โมง
4 โมงเย็นค่ะ
หรอขายดีนะโอ้แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสขอให้ขายดีๆนะคะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกัน ได้เอาเลย
ขอบคุณค่ะโอ้เห็นในทีวีเห็นตัวจริงแล้วขอบคุณมากค่ะสวยจังเลย
ค่ะ ครับ มา เลย กล้องหน้าเดี๋ยวนะหนูนา โอเคขอบคุณครับ ตื่นทำเวลา มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ร้านนี้ขายอะไรกันครับสาวๆโอ้นี่มีตับหวาน ลาบหมู ลาบเป็ด ตับหวานตับผู้ชายหวานมีไหม น้ำตกหมู โอ้โห เจอไส้อีกแล้ว เจอไส้แล้ว เห็นแล้วก็คงจะเป็นที่โปรดปรานของพวกผีกระสือแน่ผีกระหังกระสือนะครับไส้นะน่ากินมากเลยนะครับ จิ้มน้ำจิ้มกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอมเจ้าค่ะ <laughs> ป้าไปดูร้านนี้ร้านนี้ขายอะไร โอ้โห หลากหลายขนมเมนูนี่อะไรนะฝอยทองถ่ายขนมถ่ายขนมฝอยทองทองอะไรทองหยิบเหรออันนี้อะไร
อันนี้เม็ดขนุนค่ะ
เม็ดขนุนนี่อะไรคะ
อันนี้ทองหยอดค่ะ
ทองหยอดขนมชั้น
ใช่ค่ะอันนี้ทองหยิบ
โอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะ
ขายทองค่ะ
ชุดละ30 บาท
ใช่ค่ะ
ตายนี่มีหมดเลยดูสิ
เจ๊ไข่เลยเจ๊
เนี่ยโอ้โหน่ากินมากตายแล้วนี่หม้อแกงโบราณนี่อะไรคะตะโก้ตะโก้อะไรคะ
ไม่ค่ะอันนี้ขนมวุ้นค่ะวุ้นกะทิ
ขนมวุ้นนะครับขนมวุ้นกะทินะครับถ่ายได้ค่ะมาถ่ายได้มาให้เจ๊ถ่าย ถ่ายได้เหรอได้ ทำสองหน้าที่เลยนะเนี่ย
3 นาที
นี่เอาสาวไฮโซมาช่วยงานเอามา
เหรอคะ
วันนี้อุ๊บปิยะ Channel ดูนะช่อง YouTube อุ๊บปิยะ Channel เดี๋ยวออกเย็นนี้ขายดีๆนะคะถ่ายหน้าแม่ค้าด้วยร้านนี้ขายอะไรคะ ผ้าห่มหนาวหนาวไม่หนาวเลยนะผ้าห่มนะ มีผ้ามีเสื่อเหมาะที่สำหรับผัวเมียที่แต่งงานกันใหม่ๆมาจองกันได้เลยนะครับร้านนี้ก่อนร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ไส้กรอกหมูกระเทียมไส้หมูแหนมหมูแหนมหมูนะครับขายดีไหม เหรอน้ำพริกก็มีนะครับหลากหลายเมนูนะไปเราทำเวลาเดี๋ยวไม่ทันครับกลับพรุ่งนี้ครับกลับพรุ่งนี้ครับขายดีไหมครับสวัสดีครับ นี่อะไรนะนี่อะไรคะ ไหนอยู่ไหนกล้อง นี่อะไรอะไรเขาเรียกอะไร ลิ้นอะไรนะ ลิ้นฟ้าที่จะอะไรอ่ะ นี่ก้อยหอยก้อยหอยนะคะถุงเท่าไหร่นะคะ ถุงละ20ว้ายถูกมากนี่อะไร แกงเห็ด แกงปลีอ๋อนี่แกงหัวปลีกินแล้วมีหัวปลีมีประโยชน์มากนะคะ เหรอบอกกินได้แล้วค่ะ โอ้ยถุงเบลอเลยเท่าไหร่คะต้มจืด30 บาทตายแล้วกินทั้งครอบครัวนะหนูนาเดี๋ยวเอาสาวไฮโซมาถือให้ไปขอบคุณนะคะขายดีนะคะไปร้านนี้ขายอะไรครับขายอะไรขายของผ้าครามนี่ผ้าครามสวยนะใส่เดิน นี่ผ้าครามเดี๋ยวใส่เดินให้ใส่เดิน <laughs> ผ้าคามสวยมากเลยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับนี่พอเวลามา
ร่ำรวยทุกคนเด้อ
ร้านนี้ขายอะไร โอ้โห ร้านส้มตำตีสองอ๋อร้านเดียวกันร้านนี้ท่าทางจะรวย เหรอนั่นลูกขายแล้วเมียขายตรงไหน <laughs> ดีครับช่วยกันทำอาหารกินขอบคุณนะครับร้านนี้ ตีกันแล้ว ร้านนี้ขายแล้วปลาทูเหรอนี่อะไรเขาเรียกอะไรน้ำพริกกะปิป่ะ
ครับ ครับน้ำพริกกะปิครับ
น้ำพริกกะปิไปที่ไหน
อร่อยอร่อยครับ
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ในประเทศไทยเราก็ได้กินน้ำพริกกะปิค่ะได้กินกับปลาทูถ่ายปลาทู
ปลาทูงามงามครับ
อุ้ยป ลาทูงามมาก เนอะ
งามครับ
โอ้สกลนครมีปลาทูส่ดๆโอ้โห
นี ถ่ายตรงนี้ครับงามงามกว่า
งามมากเลย
ตรงนี้งามงาม
ขายตัวเท่าไหร่คะที่เนี่ย
ตัวละ35ครับ
ถูกมากโอ้โหนี่สั่งมาจากทะเลเลยเหรอสดๆเลย
ครับขอบคุณ ครับผมมาจากแม่กลองเลย
โอ้ พ่อค้าหล่อมากดูเต้พ่อค้าหล่อหล่อ <laughs> มีเมียหรือยัง
นี่นะครับนี่แฟนอยู่นู่นข้างใน
เหรอ ฮะ กินเหรอกินกับอะไร
กินกับน้ำพริกกะปิกับผักลวกครับแล้วก็ข้าวเจ้าก็ดี
เอาจะกินเหรอ ได้ ตายแล้วคุณหนูนาเธออยากจะกินปลาทูปลาทูอะไรเขาเรียกปลาทูอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าทูหอมครับ
ปลาทูหอมเหรอ
ทูหอมครับ
ปลาทูหอม
ครับอันนี้ปลาทูจืดครับ
เป็นแมวเหรอหนูนาไอ้ไม่ใช่หนูนาหนูดี หนูดีกินปลาทูแล้ว นี่คืออะไร
นั่นคือป่นปลาทูครับ
ป่นปลาทู20 บาท
พี่อุ๊บเอาปลานุ่นไหม
นะไม่เอาไม่เอาพี่
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ
ได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้รู้จักกัน
เอาแค่อย่างเดียวไหม
และหนูก็รู้จักพี่
ครับ
หนูรอพี่ตั้งนาน
นี่ด้วย
รอเหรอรอไปไหน
ไม่นี่แหละค่ะสายสุรี
ก็มีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
เออแล้ว
ที่หนูคอมเมนต์เลยค่ะนี่ไง
อ๋อจำได้
ครับผม แล้ว
ถ่ายรูปกันถ่าย
จะไป
เอา
รูปกัน
ทานกันที่ไหนครับ
ถ่ายรูปกับสายสุรีก่อน
แล้วจะซื้อเนี่ยจะไปทานกันที่ไหน
เอาโน่นจ้างพ่อค้าถ่ายเลย
ค่ะ
นี่แฟนคลับค่ะ
ค่ะสายสุรีค่ะ
FC ติดตามอุ๊บวิริยะชาแนลประจำนะครับก็ขอบคุณมากก็ขายอะไรคุณสายสุรีขายอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปร้านหนูด้วย
ข้าวเหนียวเอาไหม
ไปคะขายอะไรคะขายอะไรคะ
เอากี่บาทดีล่ะ
ขายไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง
ครับ
โอ่งนะคะ
เหรอแล้วมีผู้ชายอบโอ่งไหม
มีค่ะผู้ชายที่บ้านล้อหล่อพี่อุ๊บ
วันนี้
พี่อุ๊บต้องไปร้านหนูก่อน
เราอยู่ที่สกลนครฮะตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเมื่อวานเราอยู่ตะวันนาบางกะปิวันนี้เอ๊ะล่องหนหายตัวแวบมาสกลนครแล้วเอ๊ะ
ค่ะ
นี่กำลัง
เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันแต่ตอนนี้
นี่กำลังเป็นแฟนคลับเหรอ
ค่ะ
เราแวะที่ตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุก่อนนะครับ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ
เอาไปนี่จะไปซื้อกินเมื่อไหร่เนี่ย ไปเราเดินก่อนเดี๋ยวตามมา
ทำไม เดี๋ยวหนูขอพูดความจริงก่อน
ว่า
หนูมีบุญจังเลย
เหรออุ้ยไม่หรอกแหมเราสินเสมอกันเราได้เจอกัน
ไม่ พี่ต้องไปร้านนี่ไงพี่สาวหนู
<laughs> ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อุ๊บไปร้านหนูก่อนนะคะ
ได้
95 บาทครับ
เพราะว่าหนูรอพี่มานานแล้ว
ตามมาไป ได้นะ ร้านนี้ขายอะไรร้านนี้ขายอะไรครับสวัสดีครับขายอะไรครับ
ให้เกียรติเพื่อนนะ
โดนัทดาวครับ
เขามาส้มตลาดเนาะ มาส้มตลาด
ถ่ายไปโดนัทดาวขายดีนะเนี่ยนะโดนัทดาวลูกสาวลูกชายนะครับ
โดนัทดาว ขายดีครับโดนัทดาว ลูกชายดาวครับลูกชายดาวสวัสดีพี่ลูกสวัสดีพี่ลูก
ดาวดี ช่ วยนะ
มาคนดังคนดัง
อย่าเพิ่งมีเมียนะช่วยพ่อทำงานก่อนนะ
ขอโทษนะคะหนูพี่เสียงดังเนาะไม่เป็นไร
นะครับ มาร้านนี้ก่อนมาร้านนี้เลย ร้านนี้ขาย ร้านข้าวแกงป้าตาใจดีตาเก่งไหมครับ10 บาทข้าวสวย5 ถึง 10 บาทตายแล้วจะได้กำไรดูสิข้าวสวยที่แกงหนูเท่าไหร่เนี่ย
เหลือแต่เสื้อกันหนาวเท่านั้นสีดำ
ฮะ10 บาทแล้วจะได้กำไรอะไร แกงอะไรในแกงอะไร
กำไรเอาพรุ่งนี้ครับวันนี้ไม่เอากำไรจะเอาพรุ่งนี้
เหรอโอ้สุดยอดมากดีค่ะดีนะขายดีๆนะครับขายดีนะครับมาร้านนี้มาเลยร้านนี้ไส้กรอกนะครับ
ให้เกียรติพี่อุ๊บก่อน เป็นแฟนคลับ
อันนี้ยายนม
เกี๊ยวทอดเหรอโอ้สารพัดอาหารที่เด็กๆชอบกินนะครับ
ค่ะ
ขายดีนะครับ กี่ปีนะครับ
ขาย 20 ปีละ
20 ปีต้องอยู่อีก50 ปีเลยนะครับคุณย่าคุณแม่ขานะครับปากร้านนี้ ขายอะไรครับ ปลาอุ้ยตัวละผมมีหลายราคาเรียกปลาอะไรครับ ปลานิลนึ่งนะฮะมีหลายราคาอะไร60 บาท70 บาทนี่เขาเรียกอะไรครับนี่เรียกอะไร หมกนะครับหมกปลาสวายหมกหน่อไม้สด หมกเครื่องในไก่ราคา10 บาทหนูดีถูกมากอยู่กรุงเทพเราไม่ค่อยได้กินเลยนะ <laughs> ต่อยไข่อะไรนะครับ เหรอมาจากพญาเต่างอยโอ้ยไปรำมาแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปรำอีกค่ะขอบคุณนะครับบาย
พี่อุ๊บพี่อุ๊บ
ครับมา ร้านนี้บุฟเฟ่น้ำปั่นผักผลไม้สดตักพอดีแก้วโอ้โห น่ากินมากเลยโอ้ยตายแล้ว เจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะยกร้านเลยเอา เดี๋ยวไปปั่นกินเองเลยป้าตามมาตามมา
เดี๋ยวเรามาดูพี่อุ๊บ
ติดตามตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อุ๊บวิริยะ
ข้าวเหนียวใหม่โอ้ดูแต่
พี่อุ๊บ
ตามไปตลอด
อยู่สกลนครเราก็ได้กินปลาทูเห็นไหมหนูดีเนาะอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ
เราเป็นคนไทยเราก็ต้องได้กินอาหารไทยปลาทูน้ำพริกกะปิปลาทูสุดยอดมากเลยครับมาเลย ร้านนี้ขายอะไรครับ น้ำปั่นผลไม้นะครับดูเด็ดหลากหลายเมนูเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะครับจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็มานี่เลยเห็นตลาดไม่ได้เห็นแล้วก็อยากจะมาเดินอยากจะมาชิปช็อปโชว์มาตามมา ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
พี่อุ๊บคะ
มา เดี๋ยวพี่อยู่กลาง โอ้อันนี้ได้เมียใหม่สองคนแล้วกลับกรุงเทพ ทำไม่เป็นหรอก
พี่อุ๊บต้องมาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
อย่าให้น้องสายสุรีรอนะคะ
ค่ะ
ยืน
แต่คนนี้ผัวใครเนี่ย
ให้พี่หนุ่มด้วยค่ะพี่หนุ่ม
คนนี้ผัวใคร
พี่หนุ่ม
อันนี้ผัว
ไม่มีผัวใครเอาเลย
อ้าว
แต่พูดพี่อุ๊บต้องมาบ่อยๆนะคะ
มาบ่อยๆค่ะ
มาบ่อยๆค่ะตลาด
มีข้าวเลี้ยงหรือเปล่า
เลี้ยงข้าวเลี้ยงไก่อบโอ่งค่ะ
อ่ะขอภาพ
คร
ขอภาพหน่อยขอภาพหน่อยั
ไปดีๆกันนะครับ
บขอบคุณคร
เลขหนึ่งเลขหันึ่งเลขหนึ่ง
บ
อันนี้พี่ตุ๋ยนะคะพี่ตุ๋ย
ขอบคุณครับ
พี่ตุ๋ยผัดไทย เจ๊ตุ๋ยคนสวยนะคะ
คนไหนไหนเจ๊ตุ๋ยคนไหน
เจ๊ตุ๋ยคนท่านนี้
เดี๋ยว
อันนั้นพี่วันค่ะพี่วันโอ้ย
รักกันรักกันโอเคขอบคุณครับมาตามมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ร้านนี้ขายอะไร โอ้โห เมนูอะไรนะน้ำเต้าหู้ใช่ไหมโอ้7 บาท10 บาททำไมถูกจังเลยขายดีไหมคะ ปลาตั้งโกนะครับนี่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
บางครั้งก็อดน้อยใจไม่ได้วันไหนพี่อุ๊บจะมาเนาะ
น้ำลำไยใส่เครื่องใช่ไหมโอ้โหน่ากินมากเลยเราอยู่ที่นี่เรามาที่นี่เราอ้วนแน่เราคงไม่อดตายแน่เลยเนาะเพราะของมันถูกมากๆเลยอ่ะร้านนี้โอ้ร้านใหญ่คุณแม่ขาขายอะไร
ใช่
โอ้ย
คะโอ้ยปลาทูแล้วเนี่ยดูแต่นี่อะไรคะเขาเรียกอะไรคะ
มีแต่แบบ
ปลาส้มทอดนะปลาส้มทอดกินเป็นบ่กินเป็นไหม
เป็น
เป็นเหรอหนูจังหวัดไหนจังหวัดอะไรคะ
เป็นทุกอย่าง เชียงราย
เชียงรายสาวเหนือนี่สาวใต้ <laughs> ที่สาวเลยสาวอีสานรอรักไหมคะครับอย่าลืมนะครับมาตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะที่จังหวัดสกลนครแวะมาช็อปชิมโชว์อาหารอร่อยมากเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง4 โมงเย็นถึงกี่ทุ่ม ถึง4 ทุ่มนะครับตรงนี้นะครับร้านเดียวกันเหรอนี่สามีป่ะ เหรอ
ไอ้นี่นายจ้างครับ
เหรออ้าวเหรอเป็นลูกจ้างในโอวาทใช่ไหม ตอนคืนแล้วอย่ามุ้งกันแล้วกันนะมาตามมา โอ้ยเมนูเยอะแยะเลยเนี่ยน้ำตกเนื้อน้ำตกปลาดุกลาบปลาดุกโอ้ยอาหารถูกๆมากมายไปตามมา
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ถ่ายไว้ดูสิ
ร้านผลไม้โอ้ดูเต อยู่ที่ไหนเราก็ได้กินผลไม้ใช่ไหมเยอะแยะไปหมดเลยดูเตมาคนขายหายไปแล้วมาตามมา
เจ้าของร้านไม่อยู่เหรอคะ
ร้านนี้ขายอะไร ร้านคนละครึ่งนะครับโอ้ผักสวยมากนี่ผักสวยมากเลยเนี่ยผักสวยมากว่าไง โอ้ คุณรู้ด้วยว่าหนูผอมไปหรือเปล่าฮะผอมไปหรือเปล่าลูก <laughs> คนละครึ่งนะรับครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งโอ้ปลานี่เหลนมันเหรอลูกมันเหรอตัวน้อยเดียวดูตัวหน่อยเดียวมาทางนี้ตามมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว ร้านนี้ยำรสเด็ดนะฮะขายดีไหม ขายดีนะครับขายดีๆนะครับร้านนี้ค่ะร้านนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างหมูเมนูนี้เห็นไหม ถ้าอยู่กรุงเทพนะเจอเจ้าด่างเจ้าเขียวเจ้าขาวเหมาหมดแผงเลยซื้อเลยนะให้เขากินนะครับขายดีๆนะครับขายดีๆนะครับโอเคไหนร้านหนูอยู่ไหน
ค่ะร้านหนูเลยค่ะ
ไปร้าน
มีคนอบโอ่งด้วย
ไหนเอาไปดู ตามมาไปดูคนอบโอ่งเป็นอย่างไรเราจะไปดูคนอบโอ่ง สวยๆยั่วๆค่ะสวยๆยั่วๆมาเลยวันนี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งบ้านท่าจังหวัดสกลนครครับกับรายการอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับมาเลยตามมา ใครเนี่ยลูกชายเหรอ
ค่ะ พี่อุ๊บครับพี่สวัสดี
อ๋อสวัสดีค่ะนี่เขาเรียกอะไรคะ ถือหน่อย โอ้โหตายแล้ว นี่ดูน้องหนูนา ไอ้น้องหนูดีน้องหนูได้แล้วโอ้โห
กลายเป็นหนูนาซะละ
ตัวละ 100ครึ่งตัวก็50 บาทดูเลยนี่ไก่ใช่ไหมไก่เหรอคะไก่นะคะ
ขออนุญาตครับถ่ายภาพด้วยได้ไหมครับญาติอยากเห็น
นี่ปลาอะไรลูกปลาอะไรคะ ปลาทูนะครับโอ้มีผักสดมีผลไม้เยอะแยะเลยก็ให้ขายดีๆนะ
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก่อน ขออนุญาตถ่ายภาพด้วยได้ไหมครับญาติอยากเห็น
ได้ครับถ่ายได้เลย ได้ครับ
เห็นตัวจริงแล้วครับ
พี่อุ๊บเอาไก่ไหม
ครับได้
จะเอา
ไม่เอาไม่เอา
ครับ
ใส่
แล้วเราจะรำได้หรือเปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวจริงครับ น่ารักมากครับ
น่ารักมากน่ารัก
ขอบคุณครับ
ตัวจริงยิ่งน่ารักยิ่ง
ตัวจริงเสียงจริง
มาเลยถ่ายไหมถ่ายไหม หนูนะถ่ายไหมหนูดิ
ถ่ายรูปแล้วคะพี่ หนูยังถ่ายวิดีโอทำยังไงดีออกจากวิดีโอ
ครับ
ออกเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเลยเนาะ
โอ้ยอีแม่สมพอไปถ่าเจ้าไปเข่าเฟรมน้ำแน่
ก็ถ่ายไปเลย นานๆมาที
โอเคโอเค
ร้านยำน้ำแตกนะคะคุณพี่
ว้ายชื่อร้านน่ากลัวน่าหวาดเสียว
ว้า วน่าเสียวค่ะ
ร้านชื่อไม่สุภาพเลย
ว้าว
<laughs> แต่ก็น่ากินนะคะ
เรียนเชิญเลยนะคะคุณพี่
ครับ
ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะคุณพี่ขาไปเป็นเกียรติให้คุณน้องหน่อย
เดี๋ยวก็รับท้องไปตกกอกตกตูมอีกค่ะ <laughs> รอนะน้องก็หุงข้าวเป็นหม้อๆไหๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณน้องจะ ทำยำมาฝาก
ค่ะได้ค่ะได้ไหมคะได้ไหม
ได้ค่ะได้แต่เป็นวิดีโอนะคะ
โอเค
อันนี้มาทำให้อุ๊บเปลี่ยนเป็นรูปใช่ไหม
ได้
โอ้ใช่ใช่
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งบ้านท่าจังหวัดสกลนครนะครับโอเคก็เอามาตรงนี้หน่อยมาหนูมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
ร้านมีชื่อนะคะพี่อุ๊บคะร้านโอ่งอกไก่
ร้าน
โอ่
ไก่อบโอ่ง
งอกไก่
ไก่อบ
ไก่อบโอ่งนะครับโอ้ยสาวๆไปไหนกันคะนี่สาวๆสกลนครสวยๆโอ้ยเดินเรียงราย
ค่ะ สวัสดีคุณพี่หรือยังคะสวัสดีคุณพี่หรือยังคะ
เดินหาผู้ชายกันเหรอหนู
สวัสดีค่ะ
ว้า
สวยคนดีๆนะอย่าให้หลุดไปสักคนนะแล้วจะไปไหนกันนะหล่อเลยคนท้ายเนี่ยไป
อุ๊บวิริยะชาแนล
ว้าย
มาเดินมาตรงนี้
คุณพี่คะหล่อนี่ไม่ใช่เลยนะคะ
ครับโอเค มีเพลงมีเพลงมีเพลงวันนี้มาตอนนี้มาตอนนี้กลับมาตอนนี้เลยมาตอนนี้ครับเรามาตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะปิดแล้วมานี่มา
คุณพี่ไปร้านยำน้ำแตกน้องด้วยนะคะ
ครับครับครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับมาตอนนี้มาตอนนี้ วันนี้นะฮะเราก็หมดทริปตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุสกลนครแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตลาดเตางอยเราจะแวะทุกจุดที่เราไปเลยนะครับไหนๆมาแล้วก็ขอเดินแบบรอบหนึ่งนะคะนะดูนะคะเพราะทุกที่ทุกวันฉันคือ runway everywhere every day is my runway อุ๊บโมเดล Thailand
น่ารักมากๆเลย ตัวยิ่ง
บ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกระดิ่งอุ๊บวิริยะ Channel นะครับบ๊ายบาย